การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.นะคะแล้วก็ทีมจิตอาสาพร้อมร่วมช่วยเหลือสังคมในด้านต่างๆอย่างเต็มที่ค่ะเพื่อส่งต่อความห่วงใยไปยังพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศจนกว่าสถานการณ์วิกฤตโควิด -19 จะคลี่คลายติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
สถานการณ์แพร่ระบาดโควิด -19 ที่รุนแรงแต่ละวันมีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นส่งผลให้โรงพยาบาลรัฐเกือบทุกแห่งไม่มีเตียงรองรับผู้ติดเชื้อจำนวนมากต้องนอนรอเตียงว่างทำให้ปัจจุบันมีการจัดตั้งศูนย์พักคอยหรือโรงพยาบาลสนามรองรับกลุ่มผู้ป่วยสีเขียวที่ไม่แสดงอาการหรือมีอาการน้อยเพื่อแยกตัวออกจากบ้านพักอาศัยและชุมชน โดยกฟผ.ได้ร่วมสนับสนุนการจัดตั้งศูนย์พักคอยและโรงพยาบาลสนามทั่วประเทศเช่นติดตั้งเตียงสนามวางระบบไฟฟ้าและสิ่งของจำเป็นต่างๆให้กับศูนย์พักคอยบางกลวยจังหวัดนนทบุรี
ค่ะตั้งแต่มีระลอก 4 เข้ามานะคะก็มีการติดโควิดกันจำนวนมากในประเทศไทยนะคะกฟผ.เราเองเราก็ยังสนับสนุนต่อเนื่องค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ทำหมวก PAPR ในการจัดจ่ายให้กับแพทย์และพยาบาลแนวหน้าสำหรับป้องกันในการรักษาคนผู้ป่วยโควิดนะคะ
ส่วนที่ศูนย์พักคอยชุมชนโรงเรียนเทศบาลปลายบางวัดสุนทรธรรมิการามอำเภอบางกลวยและศูนย์พักคอยชุมชนโรงเรียนวัดไซใหญ่อำเภอไทรน้อยกฟผ.ได้สนับสนุนจัดตั้งศูนย์พักคอยชุมชนหรือ Community Isolation ติดตั้งเตียงกระดาษและเครื่องนอนชุดสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นและน้ำดื่มน้ำใจกฟผ.อีกทั้งยังร่วมสนับสนุนการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามใต้ร่มพระบารมีณคลังสินค้า 4 สนามบินดอนเมืองซึ่งรองรับผู้ป่วยได้ 2,000 เตียงพร้อมกันนี้ยังสนับสนุนหมวกป้องกันเชื้อเจลแอลกอฮอล์ชุดสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นอีกทั้งยังระดมทีมจิตอาสากฟผ.ที่มีความรู้ความสามารถด้านการวางระบบไฟฟ้าประกอบห้องฉุกเฉินห้องน้ำรวมถึงทีมจิตอาสาที่เข้าไปร่วมประกอบเตียงขนส่งสิ่งของและทำความสะอาดก่อนจะส่งมอบให้กับโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเพื่อใช้เป็นพื้นที่ดูแลผู้ป่วยต่อไป
นอกจากนี้เรายังช่วยมูลนิธิรามาธิบดีนะคะ10 ล้านบาทในการปรับปรุงหอผู้ป่วยความดันลบเพื่อรองรับผู้ป่วย ICU ให้ท่านได้มีที่เข้าไปรักษานะคะ สุดท้ายยุคระลอกที่ 4 เนี่ยค่อนข้างเยอะในเรื่องของโรงพยาบาลสนามแล้วก็ศูนย์พักคอยต่างๆนะคะกฟผ.เราก็มีการสนับสนุนเตียงกระดาษพร้อมชุดนอนเครื่องนอนนะคะ
นอกจากนี้กฟผ.ยังสนับสนุนการจัดตั้งศูนย์พักคอยและโรงพยาบาลสนามในพื้นที่รอบเขตเขื่อนและโรงไฟฟ้าของกฟผ.ทั่วประเทศเช่นโรงพยาบาลสนามเขาชนไก่โรงพยาบาลสนามท่ากระดานในพื้นที่รอบเขื่อนศรีนครินทร์และเขื่อนวชิราลงกรณ์จังหวัดกาญจนบุรีโรงพยาบาลสนามธรรมรัศมีในพื้นที่รอบเขื่อนจุฬาภรณ์จังหวัดชัยภูมิเพื่อส่งต่อความห่วงใยไปยังพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศจนกว่าสถานการณ์วิกฤตโควิดจะคลี่คลาย ทีมข่าวเศรษฐกิจสำนักข่าวไทย อสมท รายงาน